สวัสดีค่ะ สวัสดีสองล้านคนนะคะ พามาชมบรรยากาศทุ่งนาจ้ะพี่น้อง นี่สระจ้ะสระ นี่ศาลากลางบ้านนะจ๊ะนี่ ใส่สัญญาณเน็ตนี่ เสาเน็ต <laughs> มีเป็ดพร้อมนะ มีเป็ดเล่นน้ำเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดทางหลังนี่ปลาบักแตงจ้ะนะ สวนบักแตงสวนบักแตงน้ำยศเนาะ คือบ่เอิ้นหมู่มาแน่คือมาผู้เดียว <laughs> คุณมาฟุกมาฟลุกมากับหมา สนามฟุตบอล ทดลองเน็ตซื่อๆดอก
โอ้ยใส่เอาเสื้อผ้าเลยถามหาแต่ยาร้อนหลาย
แม่ยางมันเล่นซื่อๆแม่ไหลสด ยายไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดใน YouTube บรรยากาศในบ้าน โอ้เสาเน็ตทดสอบสัญญาณเน็ต สวัสดีสองล้านคนค่ะ จากสาวอุบลคนเดชอุดมนะคะ สามล้านคนแล้ว สวัสดีค่ะ สาวอุบลคนเดชอุดมสวัสดีค่ะสามล้านคน ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ สะใภ้ฝรั่งเศสเมียฝรั่งชนบท มาไกลแท้ สวัสดีค่ะ จากฝรั่งเศสเลย ทดสอบสัญญาณเน็ตนะคะ บ่มี ขากล่องเนาะ สบายดีค่ะ อยู่อุบล
ทำกันผีบ้า
ทักทายจากสาวอุบลคนเดชอุดมนะคะ สวัสดีทางยุโรปค่ะ
ผีบ้า
ทางยุโรปกี่โมงแล้วคะ คงจะเป็นตอนดึกอยู่ใช่ไหม อยู่อุบลห่อนอบอ้าว แล้งมันแล้งแห้งฝนบ่ตกเขาก็บ่ค่อยงามปานใด โอ้ยห่อน อยากอุ่นก็อุ่นละเนาะ อ๋อ เที่ยงครึ่ง
สิโรรักยายรอน
อืม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก
สารไอสารเล
เออบอกดีๆ พูดดีๆ
ยายรอน
พูดดีๆ ยายไลฟ์สดนะนี่
น้องฟอร์ด อีรานน้องฟอร์ด
ใส่ละน้องฟอร์ดร้านชายจ้ะร้านชาย
อีอีปี อีปีอีปี
อ๋อกำลังทานข้าวเที่ยง อ๋อ
อีปีอีปีอีปี
เที่ยงครึ่งเนาะ
อีปี อีปี
ที่ไทยก็
อีปีอีปี
กี่โมงแล้วจะค่ำแล้วนี่
อีปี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 
อ่ะร้องเพลงลงไป
อีอี อี
ลองไปเต้นดีๆ ไปไป
อีปี
เพื่อนๆชมไปเร็วๆเข้า
อีปี
<laughs>
อีปีเงียว
ไม่ใช่ เขาก็ร้องเพลง เฮ็ดดีๆฮัม
คอยบอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาว
อย่าเฮ็ดผมแม่ติละฮัม พี่โน่ก็ทำดีๆหน่อยสิ อ่ะร้องเพลงสิ ร้องเพลงแม่ยายศรี <laughs>
แดดไปไปแด
<laughs> ทำดีๆนะซิโน่ทำดีๆ ไปไกลนั่นนี่ มันไปไกลนั่นนี่ ไลฟ์สดนี่ทั่วโลกเลยนะนี่พี่โน่ทำดีๆนะครับ
ไลฟ์สดไม่ได้ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยนะนี่
อีปีแตก ซิโร่อยากดูการ์ตูนซิโร่อยากดูการ์ตูนซิโร่อยากดูการ์ตูน
อ๋อทานข้าวให้อร่อยนะคะฝรั่งเศส
อยากดูการ์ตูนซิโร่อยากดูการ์ตูน อยากดูการ์ตูน
<laughs>
อยากดูการ์ตูนอยากดูการ์ตูนอยากดูการ์ตู
บักโนอย่าเฮ็ด
น
เพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ดูน
ซ้ำนี่ก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว <laughs> ไปคุยกันหลังไมค์กับบักซิโนก่อน
การ์ตู
<laughs>
น
เดี๋ยวเจอกันหลังไมค์นะซิโน บ๊ายบาย
แอบายบาย
See you again.
บายบายพี่บง บายบายพี่บง บายบายพี่โบ โอ้ โอ้
ฮัมจะเฮ็ดติล่ะฮัม ซิโนออกติละโน
อยากดูการ์ตูน
คันเฮาเฮ็ดหยังล่ะก็